คั่วไข่ใส่
จิโปม
จิโป่ม
เรียบร้อย สวัสดีจ้า มื้อนี้มาเฮ็ดกะเพราเนาะค่ะ กะเพราเนื้อ อันนี้ก็สิเตรียมเครื่องไว้ก็สิมีใบกะเพรา เนื้อสับ ขั้นตอนแรกตำกระเทียมซะก่อน ต่อไปเอาพริกลง พริกแห้งนะคะ เปิดเตาจ้า น้ำปลา รสดี ผัดเลย ปิดเตา เรียบร้อย เปิดเตา หยอด หลายโพดบ่
แม่น นี่นี่แหละ
มันจะไปล้างกระทะอีก
แห้งหลายที่โป้งไม่เละ แต่ไม่เละแต่ใครก็พอแล้ว
แล้วพาเฮ็ดอิหยังบัดนี้ จริงๆไข่เจียวมันต้องใส่ไข่ใส่น้ำมันหลายนี่ล่ะ
เขาบอก
ไม่ต้องพูด
เดี๋ยวดีกล่องนึงเลยมีกล่องหนึ่งเดี๋ยวดีกล่องนึงเลยละไอ้บอกว่าจังไงเอา
เบิ่งน้ำอันเฮาไว้ใส่น้ำมัน มากินข้าวกันจ้า
คั่วไข่ใส่
จิโปม
จิโป่ม จิโป่มมันได้มาจากเซียนแน็กหาได้มื้อนี้
กะเพราเนื้อ มาจากแซ่บๆ ก็จับออก
บ่แม่นคือว่าคือว่ากินอยู่ขา
ทอดไข่ใส่จิโปมจ้ะ กินได้เบิดซุแนว
บ่
ผักลวกหลายๆ
ปลาตัวเดียว <laughs> รอบหน้าก็แก้
ทอดไข่ใส่จิโปม
บ่
แซ่บ
โอ้ได้เว้ย
คำสุดท้ายค่ะ